สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาเห็ดกันนะคะ นี่เข้าป่ากันมาสี่คนนะคะ ตอนนี้เข้าป่าอยู่ค่ะ เพื่อหาเห็ด อุปกรณ์หาเห็ดของเรานะคะ ก็จะมีมีดนะคะ ตะกร้านะคะ แล้วก็ขวดน้ำค่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวเราโชว์ผลงานกันให้ดูนะคะ นี่ก็คือป่านะคะ นี่ค่ะ กำลังเดินไปค่ะ นี่ค่ะ เอาเดินเซ เดินเซ นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดเมาค่ะ แต่เราคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ เธอ ฉันเอาไปได้ไหม
เอาไปทำอะไร
อ๋อ ฉันคิดว่ามันเป็นเห็ดสม เอาไปฝากพ่อ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เห็ดเมามาหนึ่งก้อนนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะเก็บมาทำไมนะคะ แต่เก็บมาอย่างน้อยเราก็ได้เก็บเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เราก็กำลังเดินขึ้นป่ากันนะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นป่ายูคาหมดเลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เห็ดอะไรกัน นี่ค่ะ ก็มีรถขึ้นมาอยู่นะคะ ทางรถวิ่งอยู่นะคะ ก็เดินมาประมาณ 3-4 โลแล้วนะคะ เดินเข้าป่ากัน สายตาก็มองไปที่โคนต้นไม้อะค่ะ เผื่อเจอเห็ดนะ เราจะได้เก็บทันที